สวัสดีครับวันนี้ลุงนัสมาทำปลากระพงทอดน้ำปลานะฮะสำหรับอาหารผู้ป่วยลุงนัสป่วยอยู่นะลุงนัสก็ทานข้าวต้มนี่ก็ต้องทอดปลากระพงแช่น้ำปลาซึ่งทำไม่ยากแล้วก็จะมาอัปเดตในรายการป่วยของลุงนัสด้วยนะฮะ ก็ขอขอบพระคุณบรรดา พี่ๆเพื่อนๆในน้องๆในระบบ YouTube ที่อวยพรกันเข้ามาให้ลุงนัสหายไวๆๆนะฮะมากมายหลายท่านลุงนัสก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนนอกจากจะอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพและก็นับถือให้ดลบันดาลครอบครัวของท่านมีความสุขความเจริญเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นทำงานก็ขอให้ก้าวหน้าเจริญค้าขายขอให้ก้าวหน้าขายดิบขายดีนะฮะ และก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยเถิดนะฮะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเล่าให้ฟังว่าลุงนัสเนี่ยทำไมถึงป่วยกระทันหันขนาดนี้นะฮะ ก็คือว่าเมื่อวันอังคารมั้งอังคารที่แล้วนะฮะลุงนัสเป็นคนแข็งแรงต้องบอกก่อนนะอังคารที่แล้ว ประมาณทุ่มหนึ่งลุงนัสก็ลงมาปิดประตูปิดอะไรเรียบร้อยแล้วพอปิดประตูห้องพระซึ่งห้องพระนี่อยู่นอกบ้านนะฮะอยู่บ้านเดียวกันแต่ต้องเปิดไปนะอีกที่หนึ่งคือแยกต่างหากอยู่ แล้วก็ไปปิดประตูพอเปิดเข้ามานะ มันเกิดอาการเวียนหัวหน้ามืดแล้วเวียนหัวมาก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 ที่สุดเท่าที่จะเคยเป็นมาก่อนนะมองห้องตัวเองทางขวามือก็รู้สึกมันไกลเหลือเกินไปไม่ถึงแน่ พอดีห้องเด็กอยู่ใกล้ๆเปิดประตูเข้าไปแล้วก็บอกว่าช่วยป้าด้วยเลยป้าเป็นอะไรไม่รู้เวียนหัว มากเลยขอยาดมยาหมองอะไรก็ได้ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เด็กเขาจะมีได้ยังไงเขายังเป็นวัยรุ่นเขาก็ไม่มีนะฮะพอดีทรุดลงไปแล้วอ่ะทรุดลงไปคือไป ใกล้ๆถังขยะพอดีมือไปเอื้อมนะฮะลากถังขยะมานะฮะ แล้วก็อ้วกอ้วกอ้วกนะฮะเป็นเลือดสีดำเลยนะฮะดำสนิทนะฮะ เป็นเลือดสีดำสนิท3กองใหญ่ๆด้วยกันแล้วก็เวียนหัวอยู่ตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นก็พยายามตั้งสติ นะเมื่อตั้งสติได้แล้วค่อยๆได้นั่นได้แล้วก็เดินมาแล้วก็ให้เด็กขับรถพาไปโรงพยาบาลเปาโรนะฮะ สาขาพหลโยธินนะครับผมเพราะฉะนั้นเขาก็เอาเข้าห้องเขาเรียกห้องฉุกเฉินนะฮะเข้าห้องฉุกเฉินเอาสายยางเจาะทางเอาสายยางยัดเข้าไปทางจมูกนะฮะ แล้วก็เอาเข้าไปในท้องแล้วก็เอาน้ำอัดเข้าไปในท้องนะฮะแล้วก็ไปดูดเลือด สีดำๆออกเยอะมากเลยนะฮะเอาถังวางไว้เนี่ยข้างๆนะฮะแล้วก็ไปดูดเลือดสีดำๆซึ่งเป็นเลือดเสียแล้วออกมาจากช่องท้องนะฮะออกมาจากช่องท้อง สักพักใหญ่ๆนะเพราะก็ล้างหลายรอบมากนะฮะสักพักใหญ่ๆนะฮะเขาก็เอาออกแต่ว่าสายยาง ตรงจมูกเนี่ยเขาไม่ได้เอาออกนะเขายังคงใส่ไว้ เพราะว่าเขาก็ใส่ ถุงอีกอันหนึ่งไว้ให้แล้วก็บอกว่าเลือดมันอาจจะไหลออกมาตรงนี้นะฮะเขาก็ดูว่ามันไหลไหมถ้าเลือดไหลข้างนี้จะเป็นเลือดสดๆเลยจะไม่สีดำนะฮะ แต่ไหลเหมือนกันเป็นไหลไม่มากนิดๆหน่อยๆนะฮะ มันไหลมาจากกระเพาะอาหารนะฮะ นี่แหละฮะสาเหตุที่ลุงนัทเป็นสาเหตุที่ลุงนัทเป็นแบบนี้ก็เพราะว่า คุณหมอก็พยายามติดตามต้องเล่าก่อนว่าให้เลือดไปถึง2ถุงใหญ่ๆนอกจากนั้นก็น้ำเกลืออะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดนะสายยางระโยงระเยงไปหมดเลยนะฮะ คุณหมอก็พยายามหาว่าโรคมาจากไหนดื่มเหล้าสูบบุหรี่อะไรไปเที่ยวที่ไหนหรือเปล่าหรือยังไงไปทานอะไรที่เป็นเชื้อโรคหรือยังไงว่ายังไง ก็บอกไม่เลยผมไม่ดื่มเหล้าผมไม่สูบบุหรี่มาตั้งแต่ทำงานเลยไม่เคย เลยก็หาสาเหตุไม่เจอว่าเอ๊ะไอเชื้อโรคนี้มันมาจากไหนเนาะนะฮะวันที่2จะให้กลับก็ยังกลับไม่ได้เพราะว่าข้างในท้องก็ยังไม่ดีขึ้นนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ไม่รู้ด้วยว่าเป็นอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นพอวันที่3เช้าหมอรีบเดินขึ้นมาเลยบอกโอ้ดีใจจังเลยผมเจอเชื้อโรคแล้วนะผมหยอดยาลงไปเนี่ยเชื้อโรคมันโผล่ขึ้นมาเลย2ตัวเลยละธรรมดาเชื้อโรคจะไม่โผล่ไวขนาดนี้แต่2ตัวนี้ร้ายแรงมาก เป็นเชื้อโรคที่ร้ายแรงที่สุดมันเข้าไปกัดในกระเพาะนะฮะแล้วในกระเพาะเราเนี่ยเขาก็ปริ้นเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้เอ็กซเรย์แล้วนะเขาปริ้นออกมาเลยนะปริ้นมาให้ดูนะฮะเป็นแผลใหญ่ๆ2แผลแล้วก็แผลขีดข่วนอีก ขีดข่วนนะฮะอีกประมาณสัก 5-6 แผลได้มั้งนะฮะเต็มไปหมดเลยนะฮะเพราะนั้นก็ได้รับการรักษาเมื่อเจอเชื้อโรคแล้วหมอก็เบาใจเขาก็ให้ยารักษาที่ถูกต้องแล้วนะฮะและเขาก็อนุญาตให้กลับบ้านได้นะครับผมกลับบ้านได้ก็ตัวเบาหวิวกลับมาเลยเพราะว่าลุงนัทต้องเสียเงินไปเกือบ100,000 บาทเพราะนอนห้องพิเศษแต่ห้องพิเศษก็ไม่ได้ใหญ่นะ <laughs> ห้องพิเศษก็ไม่ได้ใหญ่นะและอีกอย่างนึงขอบคุณคุณพยาบาลด้วยโรงพยาบาลเปาโรนะฮะที่เข้ามาเช็ดเนื้อเช็ดตัวหรือเข้ามาทำทุกอย่างให้นะฮะขอขอบคุณนะครับที่ลุงนัทก็นอนอยู่คนเดียวไม่มีใครดูแลพยาบาลถามว่าใครมีใครเฝ้าหรือเปล่าบอกไม่มีพยาบาลก็เข้ามาดูแลนะขอขอบคุณคุณพยาบาลด้วยและคุณพยาบาลสาวสวยอีกหนึ่งท่านก็บอกว่าทำอะไรเขาชอบทำอาหารอยู่ว่า โอเคใช้ เฟซชื่ออะไรเสร็จแล้วเขาก็ไปดูแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยติดตามให้แล้วขอกราบขอบพระคุณนะฮะที่ติดตามให้กำลังใจลุงนะฮะก็ไปได้นะฮะ คุณพยาบาลติดตามมาอีกหนึ่งท่านในการป่วย ขอบคุณทุกๆท่านมากนะฮะที่ทนรับฟังคลิปยาวๆจากลุงนัทวันนี้ลุงนัทลาไปก่อน สวัสดีนะครับ